นี่ก็ไม่ต้องแกะหรอกพวกเนี้ยเอาไว้นี่
เอ้าไม่มาขากล้องมาเหรอ
ใช่ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ อยู่หลังเวทีกันนะครับ อ่า เอากับทาน้องนะครับ รอต้าวหยองมาถึงนะครับ วันนี้เรามีการไลฟ์สด ทำการแสดงผ่านไลฟ์สด ของเพจระเบียบวัฒนศิลป์ของเรานะครับ เราก็อยู่หลังเวทีนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัว เราก็เตรียมตัวแบบ
ได้เจอกันเลย
ขึ้นเวทีนะครับผม
พี่แก่แม่หยองลงไปอ่ะ
มีสาวๆมาเฝ้าด้วยครับ
พี่ติงลี่
อะไรทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับ
เย็บมาลัยค่ะ
อะไรใครครับ
มาลัยพี่ติงลี่
ไม่ใช่ของต้าวหยองหรอครับ
ตั๋วเฉยๆ
จะเป็นตัวพี่ตัวน้องของต้าวหยองก็คือของต้าวหยอง
จ้า
ครับ
ของหมูหยองทั้งเบิดค่ะ
เออของพี่ติงลี่
เอาง่ายก็จำของน้องกันละนู่นของผมโน่นโน่น เป็นคนเตรียมไว้ให้อยู่ จะ ไปดิ บริการบ่มา
ครับ
เตรียมตัวบ่น้องขันน้องมาเดี๋ยวเฮ็ดไหน
น้องมาก่อนต้อนรับน้องเหรอเนาะ
อันยอนี่
นั่งถ่ายอยู่นี่
อันยอ
มันมาหอดดู
ตอนนี้เต้า
ตับตึกตับตึกตับมันจะได้เจออะไรสักอย่างที่แบบ
ตอนนี้ต้าวหยองกำลังแบบ อ่าเดินทางมาครับมันหอดขอนแก่นแล้วเอียงมาดิ มันมัน มันหอดตอนนี้กำลังหอดขอนแก่นแล้วครับตอนนี้ครับ
หนวด
มากับพ่อครับขึ้นขึ้นเคียงมานะครับบริวารสีมอดมีย่ามไหนจังโม่จังซี่นะครับ อากาศรอ กระแต่งหน้าฐานนะครับ อาจสิมาฮอดดึกจังซี่นะครับ
น้องอาจจะไม่ขึ้น
ครับน้องน้องอาจสิบ่ได้ขึ้นนะครับวันนี้ ครับ แล้วกระถานะครับผม
ได้สดป่ะเนี่ย
บ่แล้วบ่ได้สดอาทิตย์
ผู้ใด
อ๋อ
ผู้ใดสด คนคนคนหนาเบื้องหลายเนี่ย
หลายอยู่
ว่า ว่าน้องมาได้สดนะ
นะครับ ตั้งไร
คนใน TikTok ป๊าป๊าไอ้ยคนใน TikTok พี่ติงลี่
อะไรนะ
ก็ก็ถูกหวย
เหรอเห็นไหมเรียบร้อย
เลขรถพี่
โอ้โอเคนะ
เรียบร้อย
คนเนี้ยที่เขาดูในเฟซ ติงลี่อ่ะ เขาซื้อหวยกับรถเรานะติงลี่แล้วเขาก็โอนเงินมาให้แกเนี่ย
หก
เหรอ
พี่หนิงบอกเออเขาเขาบอกว่าเขาดูเฟซติงลี่แล้วเขาก็เลยซื้อ
ครับ
ติงลี่ใบหวยเขาใช่ไหมมาจาก
ครับคือเลขรถนะครับเลขเลขรถเท่าไหร่วันนี้ยังก็
แปดหกหกสองครับ
แปดหกหกสอง
เลข
ถ้าออก
แต่ว่า
ออก
ถ้าออกหกสองก็เต็มเต็ม
หกสองแปด
เลขออกหกหกสองแปดนะครับแต่ว่าได้ได้โต๊ดอยู่ประมาณสิบบาท
นะครับ
<laughs> ครับผมผมเริ่มเสียครับผมเลยแบบโพสลงโพสลงอ่า
ลืมเลย
แต่นั่นยังผมมาซื้อได้นะ
ติ๊กต็อกกับมีแฟนแฟนแฟนคลับถึงน้ำนะครับผมก็
เจ้า
เอ่อ
โอนมาไล่มาให้อย่างสี่นะครับ
พี่ยังเป็นแบบหงิดๆใจแหมซื้อไม่ซื้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ซื้อไม่ซื้อแหม
โอเคครับเดี๋ยว ไปเตรียมตัวนะครับผมเดี๋ยวถาน้อง
เดี๋ยวต้าวหยองมาอะไรไหม
ถาน้องว่าน้องสิมาฮอดยามใดเดี๋ยวผมแบบ เจอกันครับ
เป็นอย่าง
เฮ้ย เฮ้ย คิดหอดแท้
ได้
ไม่ได้ไปเที่ยวกับเราแหม
ได้ยังวะ ได้ยังวะได้ปะ
ดาราเกาหลีเอ้ย
รอดตัว รอดตัว
ถุงอะไรอ่ะ น้องถุงอะไรเสื้อผ้าเหรอ เอาไว้ข้างนอกหน่อยนะ
อะไรฮะ อะไร
เฮ้ยยังกอดแด้
ไม่บอกเลย
ยังวะ
เฮ้ยคิดหอด
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ โอ้โหขนาด
โอ้ยอย่าเที่ยวมากวนสัน
อะไรวะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ
ใครเนี่ยโอ้โหดาราครับ ขอลายเซ็นหน่อยครับลูกพี่
ดาราเกาหลี
ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อยครับลูกพี่ เออ
แต่งหน้าครับ
ไม่ต้องเต้นครับขึ้นเลยครับ
เต้นของเขาไอ้บ่
ให้เรารอหนึ่ง
เอาขอบตาขึ้นดำ
เนาะ
เอา
ๆมูยองคือขอบตา
บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่
เขียนอันนี้แต่งหน้า
หมา
เช็ดโทรศัพท์ไหม
ใช่
ได้สัมผัสกันนะ แต่งกันมานาน ก่อนเลย
อยู่บ้าน
นี่นะ
อยู่บ้าน
ตามมาอีกว่ะ
คือว่าโทรบอกไง
ยางไม่อยู่ข้างหน้า
โอ้สวย
นี่ของแท้
โอ้ยไป
เอากันนะหมา ไอ้เจ้าต้องใส่ไอ้มากันนะ
บ้า
ปิดปัญหา
อะไร
เอาแพงแท้
พี่นิ้งว่าอยาก
เอาสวยจัง สวยมาก
เราบอกอยู่ว่า
สวย
ไหน
พี่นิ้งบอกอยู่ว่า อันรู้จักอัน
เดี๋ยวจะบอก
ในผู้ยัง
ที่สวย เอาวงนี้แหละ
น้องมาครับวันนี้ ตอนแรกนึกว่าจะแบบ
เอาวงเอาวงนี้แหละ
มาแบบ
ดีใจมาก
มาผ่อนงานไงครับ
ว่าว่า
นางบอกว่าอยู่สนามบินจ้าว่างหันนี้ตัว
มาเลยนะ
ผมต้องแต่งหน้าแล้วก็ขึ้นเลย ทีนี้
กินข้าวมาแล้วบ่
มันหนาก็เป็นแบบไม่ได้แต่งมาเนี่ย
เอาน่ะ
มาด้านล่างอยู่เพิ่
อะไร
ไม่ต้องล่าง
นบอก เพิ่นบอกเพิ่นบอกให้ไล่ให้ไล่ลงมาสิบ่ได้ไล่ขึ้นสิ
โอ้ยอะไรขึ้นสิ
เจ้าละ
น่า
ชมอีกหนึ่งซิงเกิลงานเพลงครับเข้าสู่บรรยากาศการแสดง
ไปแต่งตัว
เมียอยู่บ่ติดอยู่บ่
ผ่านไลฟ์สด
เต้นเต้น
ของระเบียบวาทะศิลป์ไลฟ์โชว์ออนไลน์ในสำหรับค่ำคืนนี้ครับแฟนๆพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านครับตอนนี้เตรียมตัวได้เลยจบงานเพลงของนางเอกแต้วสุดกัญญาซิงเกิล
เห็นไหมอยู่บ่ สับสับสับออก
หน้าคือดีแท้
งานเพลงนี้การ
ก็
แต่งเบิด
แสดง
แต่ง
มือ
ก็จะเริ่มต้นขึ้นมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนเพลง
แต่งเบามากอ่ะเบามากๆเลยบางมาก
บอกไอ้แน่ไอ้แต่งให้อัน
พี่น้องแฟนหมอลำนะครับ เพียงแต่ชมผ่าน
อัน
Facebook Live
อันนี้แสดงว่าตรวจโควิดมาบ่เนี่ย
ขอบคุณทีมงานบ่าวภูไทยสตู
บ่
แม่นบ่
ดิโอครับตอนนี้
ไปไหนขี้เครื่องบิน
เออว่าแล้วว่า
ถ่ายทอดสัญญาณภาพพร้อมเสียงพี่น้องแฟนๆได้
ไปไหนขี้เครื่องบิน
ปัด
นั่งเนาะ
ชมกันครับ
ไปเหรอ
เออ
ก็จะสิวนวนวนบอกกันสิขึ้นเนาะ
เออ
มันก็นั่งนั่งสิเนาะก็จะจอดขึ้น
รถไป
อุ้ย
เลย
มา
แม่นบ่
มันก็โป้เลยวะ
ใบพัดมันแห้งไหม
เออ
แบบ
เสียวปะ
ตอนขึ้นเนี่ยมันตอนลงเลย
บินปะ
ย้ำย้ำมันอืดวืด
ถ้าฝนตกบ่
อารมณ์
วืดวืดวืดขึ้นมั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 นเป็นคลื่นใส่
โอ้ย ยังมันตกลงอากาศไหมไม่เป็นไร
หูมันวิงวิงไหม ปวดหูไหม
รู้ไหม
หูอื้อ
สวยไหมเดี๋ยวเบิ่งว่าสิ
งามมาค่ะอันทางทางเป็นไฟสีส้มไหมเงา
ใช่ป่ะ
เงาเรียงเลย
แบบนี้เนาะ
นั่งเอาผู้ใด
ทางสาม